เอาแล้ววันนี้ผม Nolsyln ที่ผมเปิดบ้านกับทางของ Brentford นะครับผมนะต้องบอกเลยว่า Brentford นี่ก็เป็นทีมที่เพิ่งขึ้นมาจากลีกทูใหม่ๆสดๆเลยครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าก็เป็นทีมที่ค่อนข้างตึงเลยครับผมสำหรับซีซั่นนี้ครับผมนะ ต้องบอกเลยว่าในแมตช์นี้ผมคุณ Nolsyln ก็ได้ทำการนำตัวสำรองหลายๆตัวสำรองครับผมนะมาลงเล่นในแมตช์นี้ครับผมนะนี่ครับผมก็เป็นการแผนนะผมเป็นพี่ทินวูผมเล่นคู่กับจานเจมาสเกมเมอร์ผมเป็นจากแผนปีครับผมเป็นแผนหน้าคู่ครับผมนะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรผมเป็น Nolsyln YT เปิดบอลครับผม พี่ปิมคุงครับผมไปที่พี่ก้องละเมอพี่ก้องละเมอผมไปที่พี่พัดปีแอร์ผมพี่พัดปีแอร์ผมยังไงจังหวะนี้ พี่พัดปีแอร์หาจังหวะล็อกไปทีนึงพี่ก้องละเมอผม พี่ก้องครับผมยังไงต่อไปที่พี่ปิมคุงพี่ปิมคุงต่อไปที่โค้ชนายผมโค้ชนายผมยังไงต่อไปที่พี่ทินมูพี่ทินมูผมไปที่พี่เอกครับผมไปที่ ติดครับผมนะเจเวียร์ครับผม โมโค ครับผมออกเบเน่ผมออกเบเน่ไปที่โอลิวัตกินนะผมอย่างไงผมโอลิวัตกินไปที่ออกเบเน่พี่ทินมูมาจับลูกนี้แต่โดนออกเบเน่ไปก่อนนะผมโมคอตครับโมคอโจครับผม เมแพมครับผมเมแพม ไปครับผมยังไงเมแพมครับผม เมแพมครับผมยังไงต่อไปที่เจนเวียร์ครับผมเจนเวอร์ไปที่ออกเบเน่ผม ออกเบเน่ผมเจนเวียร์ยังไงหาจังหวะต่อผมแม่มันจะเล่นกันของกาบซ้ายผมนั่นของ Brentford นะครับไปที่วัดกินนะผมจังหวะนี้ยังไงวัดกินนะผมอย่างไงผมหาโดนพี่เทดักมันอย่างงี้ไปที่ออกเบเน่ผม จัดไปก่อนนะผมพี่แมมเน็ตไปที่พิศลาผมพิศลาผมไปที่พิทินมูยังไงผมหาจังหวะพิทินมูผม ไปที่พี่เทผมยังไงหาจังหวะไปที่พิศลาผมไปที่พิทินมู
Manchester produced one of the headline results of the last round of games, a really notable win.
พิทินมูผมต่อไปที่พี่ เทในกาขวาผม จังหวะนี้คือเติมขึ้นมารัวๆครับผม เป็นโมคอโจ้ครับผมเป็นพี่เต้โยนไปที่จันเจมาสเกมเมอร์ไม่ได้เทครับผมแม่
Here's the delivery. Knocks it away.
ไม่โดนนะผมโดนเคลียร์ไปก่อน เป็นน้องพิศลาผมต่อไปที่พี่เอกพนุไปที่พีเทแล้วผม
Here it comes.
เปิดเข้าไปผมจันเจพักไปที่พี่โอ้โห
Front!
แม่น่าจะชนเสาบ้าพี่แอร์ผมลูกนี้
I think his face smacks of
โอ้โหพลาดไปก่อนนะผมลูก นี้นะครับเป็นพี่เอกพนุผมโอ้โหดู
disbelief as opposed to disappointment.
ผมพีเทผม
He thought he was about to score.
จ่ายเข้ามาข้างในจันเจหลอกนิดนึงยิง ชนเสานิดนึงครับผมลูกนี้ แม่เสียดายผมพี่ไปแอร์ผมนะเกือบได้ผมนะ แม่เกือบได้เป็นประตูแรกของเขาในซีซั่นนี้แล้วผมนะแม่ เกือบผมเกือบไปก่อนด้วยผมลูกนี้ผมท่านของ Brentford นะผมนะ เป็นจานเนียวผมแม่ ให้เพื่อนไล่ขึ้นไปก่อนนะผมแล้วก็เปิดเข้าไปครับผมโอลิวัตกินซึ่งโอลิวัตกินนี่ก็น่าจะเป็นทางของ Brentford ผมซื้อตัวมาจากทางของแอสตันวิลล่านะครับ ต้องบอกเลยว่าต้องเป็นกองหน้าอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะผมนั่นของโอ ลิวัตกินนะครับต้อง
Are working very hard to get it wide now, Jim.
ชมจริงๆนะครับ เป็นเรื่องพี่โค้ชนายไปที่พิสลาผมไปที่ทิน
Yeah, I think they've decided to concentrate on working the flanks to help the production line.
มู พี่ทินมูผมยังไงเป็นมอโค้ชครับผม
It's
ไปที่โค้ชนายผมโค้ชนายต่อไปที่พิสลาพิสลาผมยังไงต่อหลังไปที่พี่เทผมพี่เทผมยังไงไปที่พี่สลาอีกแล้วผม
where the room is. Looking for space out wide.
พี่อิส ระผมหาจังหวะล็อกหนึ่งโยนไปที่จันเจแล้วก็โอ้โหมกไม่ตรงผมเป็นเซอร์โจคาโน่ผมหมอเป๊ผมไล่บอลกับพี่ปะเปีย
Whacks it away.
ไปผมไปที่พี่ก้องละเมอ
Manchester seeing more of the ball,
ไปพี่ก้อง ละเมอไปที่ท่านของพี่ปะเปียจังไง ผม
still aren't carrying much goal threat.
เมแฟมครับผม โอ้โหได้ผมมอร์กเนสไปที่พี่พนุผม
And he's got good distance. Who's chasing?
ไปที่โค้ชนายโค้ชนายผมมาจังหวะไปครับผมเล่นเชี่ยงกับกองกลางครับผมแล้วของ Nolsyln YT ผมจังหวะนี้ เนื่องจากว่าเราเล่นเป็นแผนหน้าคู่ครับผมก็เลยต้องเซตกลางค่อนข้างบ่อยนะครับ เป็นพี่ทินมูผมไปโยนข้ามลายไปที่พี่สลับพักบอลจ่ายขึ้นไปจันเจนแล้วมง
Long and direct.
ไม่ตรงกูขอผมแม่ตรงกรอบแต่มันสูงไป
Towering header!
นิดนึง ครับผมจันเจ
Turn it in. No, that was a slick move, and there were several options in the box to pick out.
โอ้ โหถือว่าเทคหมงได้ดีครับผมลูกนี้ถือว่า ทำการทักทายก่อน นะผมลูกแรก เปิดเข้าไปโอ้โห ได้โหม่งครับผมนะทักทายรอบที่2ครับผมนะลูกนี้ แหมจันเจเทคโหม่งได้ดีครับผมคืนสูงจริงๆครับผมลูกนี้แหมแต่ว่ามันสูงไปนิดนึงนั่นเองครับผมลูกนี้แหมเกือบไปผมเกือบ Brentford ครับผมเกือบโดนนะผมลูกนี้แดเนียลผมเปิดไป เป็นท่านน้องพี่อิสระผมโหม่งครับผมคืนหลังไปที่พี่เทพผม ยังไงไปที่พี่เอครับผมพี่เอครับผมต่อไปที่พี่ทินหมูพี่ทินหมูผมต่อไปที่จันเจจันเจผมหาจังหวะโอ้โหเป็นพี่วัดพี่แอร์ผมเป็นพี่กองละเมอ พี่กองละเมอผมยังไงพี่กองละเมอผมหาจังหวะล็อกเข้า ข้างในไป
Oh, it's opened up nicely for him, and he's put it away!
ที่จันเจแล้วก็ยิ งไม่ตรงครับผม ไม่ออกครับผมจันเจ ลูกนี้ครับผม
Just off target.
โอ้ โหถือว่าพลาดไปก่อนครับผม
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
ลูกนี้นะครับ โอ้โหเป็นพี่ก้องละเมอครับผมนะลูกนี้ถือว่าจ่ายได้แม่นยำจริงๆครับผม จ่ายเข้ามาข้างในยิงโอ้โหเหมือนจะเล่นเสาแรกครับผมลูกนี้ แต่มันจะหักข้อไม่พอผมลูกนี้นะแล้วก็เป็นมุมเล่นมุมยากจริงๆครับผมลูกเมื่อกี้ เป็นเดนิเอลผมเปิดไป เปิดแม่เหมือนจะท่านของ Brentford นะผมนะจะเล่นไปทางกลับซ้ายเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า เนื่องจากน่าจะ
Brush off the ball there.
มีท่านของโอลิวัตกินนะผมนะมาเล่นเป็นปีกซ้ายไปก่อนนะผมลูกนี้ เป็นท่านของพี่ก้องพี่พัดพี่แอร์ผม พี่พัดพี่แอร์ผมวิ่งเดี่ยวไปก่อนไปซ้ายมาที่จันเจจันเจผมตามที่พี่มุ
Oh, good interception.
มาคอสนะผม อย่างได้ผมเป็นมอเป้
Chance to break.
ไปที่มาคอนเดสครับผมหมอเป้ครับผม หมอเป้ไปที่มาคอนเดสครับผมหายัง ไงเป็นคนไหนผมตับส่วนเขาเตะแหลกครับผม
Very well to intervene.
พี่แอร์ผม ยังไงหาจังหวะผมวิ่งเดี่ยวไปก่อนไปที่จันเจผมดีดไป
If anyone is going to break the deadlock, now would be a good time.
ชิงครับผม เล่นชิงกันไปก่อนผมดีดไปที่พี่ก้องละเมอ พี่ก้องละเมอผมหาจังหวะง่ายๆน่าจะเป็นการ
This he's covered quite a distance.
ต่อเข้าในผมพี่แอร์ใจที่พี่ ทินมูโอ้โหไม่ได้
Here's the ball in. And a sweet
ใจยานอากาศนะผมโอ้โหได้ใจยานอากาศนะผมลูกนี้
goes to show he is human after all.
นะ โอ้โหถือว่า เล่นได้ดีครับผม นะหาจังหวะ
All he'd be thinking is, please, ground,
จริงๆครับผมนะ โอ้โห
swallow me up.
นี่ผมเป็นพี่แอร์ผมเนี่ยโยนมาผมเป็นที่ไม่ได้ผมพี่จะละน่าจะเป็นเล่นจังหวะ ตามน้ำนะผมลูกนี้แหม ไม่ต้องจับเลยทีเดียวผมลูกนี้เป็นแดเนียลครับผมนะ แหมถือว่าเรายังไม่เห็นพี่ใจปั๊มโฮเราเปิดบอลเลยผมลูกนี้นะครับ <laughs> เป็นโอลิวัตกินนะผมนะ โอ้เป็นออกโบยหน้าครับผมไปผมไปที่มาคอนเดสครับผม โอลิวัตกินนะผม ไป ยังไงผม
Going through.
เป็นพี่ไม่ได้ผมขึ้นไปที่อ๋อเป็นพี่ปอนเดอะสแน็คครับผมนะลงมาแทน
Gets his foot in there.
เป็นจันเจ๊ผมยังไงเปิดงามๆไม่ได้ผมมาก่อน
Well positioned to make that interception.
เป็นออเบเน่ผมยังไงเป็นยังไงผมไปที่ทางด้านของโอลิวัตกินแต่เหมือนจะยังไงผม ยังเก็บฐานโนมิเทโอ้โหแต่ออกไป
A reprieve, albeit perhaps momentary.
ก่อนนะผมตรงนี้แหม มันจะเป็นลูกเคลียร์มากกว่าลูกจ่ายนะครับลูกนี้ อย่างไรผมเป็นออกเบเน่ผม ออกเบเน่ผมไปที่มาชาลานนะผมมาคอตนะผมมาคอตไปที่ออกเบเน่ผม
He's got options out wide.
ออกเบเน่เปิดเข้าในไปที่มาคอตเคลียร์ไปก่อนนะผมลูกนี้เป็นจันเจเกบอนโอ้โหจบครึ่งแรกไปก่อนนะผมนะ
Danger averted for now.
แม่ถือว่าบุก
The whistle goes for half time.
กันได้ไปมาจริงๆครับผมนะเป็น
So neither team has broken through,
จบด้วย
but certainly not for the want of trying.
สกอร์ผม 0-0นะผมในครึ่งแรกครับผมมาเจอกัน อีกทีครึ่ง 2 นะ
Interesting game up to now.
ครับท่านผู้ชมอ้าวทุกคนกด sub กันหรือยังครับผมนะถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยช่วยกดให้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะกด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมกำลังจะลงนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม Nolsyln โอคุครับผม เอาละครึ่งสองผมเป็น
At least defensively.
Brentford ผมมาเปิดบอลลูกนี้ครับผมนะ
Thinking half, lacking only in goals.
แหมเป็นมอร์คาโต้ครับผมเปลี่ยนกับเยนาริสครับผมนะ
Score 0-0.
น่าจะเล่นแทนกันในตำแหน่งทาง ของกองหลัง
The action has already resumed here.
นะครับ เมแปมครับผม เมแปมครับผมไปที่เซอร์จี้
Manchester could feel really happy with themselves.
คาโน่ครับผมหมอเป้ผม
The scoreline doesn't back it up.
หมอเป้หาจังหวะ ผมเลี้ยงเดี่ยวกลางกับขวาไปที่มาคอนเดสครับผมจ่ายเข้าในมา
They played with urgency and purpose. Can't afford to lose patience in this second half.
ไหลครับผม หมอเป้ผมโยนไป
They've got to persevere.
หมอเป้ผมเลี้ยงมาจากกับขวาเปิดเข้าในโอลิเวอร์กินงงโอ้โหยังได้ผมพี่ไมเน็ตเขียวผมมงเคลียร์ไป
Llorente away.
แต่เหมือนจะเป็นออกเบเน่ผมตรงนี้ยังไงออกเบเน่ผมไปที่เยนาริสผมต่อไปที่ออกเบเน่ผมพี่ไมเน็ตผมตัดบอล
It's been intercepted,
กันสวยงามจริงๆตรงนี้ผมเป็นจานจีกับพี่ดินมูผม
and that will come to nothing.
เล่นคู่2คนนะผมเขาเทคแดกโอ้โหแต่เหมือนยังไงครับผมไม่ฟาวล์ตรงนี้ครับผม
No,
เป็นจันเวอร์ผม
that is pretty much the end of that.
ออกเบเน่ผมออกเบเน่หาจังหวะไปที่โอลิเวอร์กินนะผมออกเบเน่ผมไปที่เยนาริส พี่ไมเน็ตจับบอลนะครับผม
Cuts it out.
เป็นคุณโทนายผมยังไงไปที่พี่ทินมูไปที่จันเจจันเจไปที่พี่ทินมูจังหวะนี้ผมเป็นน้องพี่ทินมูวิ่งเดียวก็โอ้โหจีนเวอร์ผมนะยัง
He's got through.
เร็วกว่าผม
That would have been in, just needed a better final ball.
โอบาโจ ผม อย่างไงครับ ผม
And that was just poor decision-making and a weak execution.
ไปที่เซอร์จี้คาโน่ครับผม ไปครับผมเซอร์จี้คาโน่ต่อไปที่มอเป้ หมอเป้ผมไปที่มาคอนเดสครับผมมาคอนเดสโยนข้ามลายไปครับผมแต่เหมือนยังไงพี่ก้องยังเคลียร์ก่อนนะผมนะเล่นเอาชัวร์ก่อนนะผม
Weighted pass. Last-ditch defending, but that'll do.
ลูกนี้ เป็นบอลของน้อง Brentford นะผมลูกนี้ เป็นเซอร์จี้คาโน่ครับผม ไปที่แม็กเชแลนนะผมแม็กเชแลนโยนข้ามไปที่วัตกินแล้วก็มงโอ้โห เต็ม หัวผมลูกนี้โอ้โยนได้แม่นยำจริงๆครับผมนะโอ้โอลิวัตกินนะผมยิงประตูผมลูกแรกครับผมเสยๆกันเลยครับ
Back of the net! Oh, lovely header, but really it was all about the delivery.
ผมทักทายครับผม นะ แม่ต้องบอกเลยว่าลูก นี้ครับผมนะ
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
โอ้โหยิงได้เฉียบคมครับผมนะ ถือว่าโหม่งได้ตรงตัวจริงๆครับผม
He gave it everything he had.
นะลูกนี้ โอ้โหยอมจริงๆครับผมลูกนี้นะของโอลิวัตกินนะผมนะ ไม่ต้องชมคนเปิดด้วยผมนะแม่ถ้าน่าจะเป็นทางด้านของแม็กเชลานะผมนะ เป็นแม็กเชลานะผมเปิดงามๆผมโอ้โห ถือว่าเป็นการเปิดที่มีเวลาให้เพื่อนรอเหมือนกันนะผมรู้ว่าผมไม่แรงมากครับผมดูงามๆผมโอ้โหไม่แรงมากครับผมแต่ค่อนข้างโด่งครับผม ได้ใส่เต็มหน้าผากผมลูกนี้ โอ้โหสวยงามจริงๆครับผมนะโอลิเวอร์กินนะผมนะลูกนี้เปล่าโอ้โหยอมจริงครับผมลูกนี้ครับผมโอลิเวอร์กิน ถือว่าสวยงามจริงผมเป็น Nolsyln เวทีครับผม
Deadlock broken.
เป็นเวนฟอร์ดครับผมนำไปก่อน 1-0นะผม
It's 1-0. Oh, half-time has been a blessing for this team.
จะเป็นยังไง Nolsyln เวทีครับผมนะเป็นพี่เอกครับผม
What a great start to the second half.
พี่เอกครับผม ต่อยังไงผมต่อไปที่พี่โค้ชนายโค้ชนายผมแหมจะเป็น counter attack ของ Nolsyln เวทีผมไปที่พี่มูแล้วก็ยิง
Goes for goal!
โอ้โห เฉียบคมจริงๆครับผมลูกนี้ counter attack ครับผมลูกนี้โอ้โหสมแล้วผมที่เป็น จอมทัพจริงครับผมพี่ทินโมโอ้โห ถือว่ายิงได้เฉียบคมจริงๆครับผมลูกนี้ยอมจริงๆครับผมนะ Nolsyln YT ครับผมนะโอ้โห เป็นยิงแทบไม่ถึง2นาทีครับผมนะได้สวยกลับอีกแล้วผมนะได้สวนจริงๆครับผมลูกนี้โอ้โห สมแล้วผมคุณ Nolsyln นะผมได้บอกแล้วว่าpossession game เนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยดีครับผมแต่เรื่อง counter attack นี่ต้องยอมครับผมนะแหมถือว่าเล่นได้ไม่ถึง2นาทีครับผมได้ยิงครับผมโอ้โหแล้วยิงได้เฉียบคมจริงๆครับผมพี่ทินมูครับผมนะแม่ ไม่คิดเลยผมว่ากลางขวาจะยิงคมอย่างนี้ครับผมนะโอ้โหถือว่ายิงได้ดีจริงๆครับผม นี่ผมไม่ต้องจับเลยผมแล้วยิงเข้าเสา2ครับผมนะโอ้โหนี่ผมขอเบอร์หน่อยได้ไหมกันล่ะครับนี่สวยงามจริงครับผมนะ เป็น quick counter ครับผมของ Nolsyln YT ผมนะทำให้ตีไข่แตกครับผม เป็น 1-1 ครับผม
And that has added a whole new complexion to the game.
แหม ถือว่า Brentford ผมยังดีใจไม่ได้ถึง2
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
นาทีครับผมนะ ก็โดนยิงซะแล้วครับผม
You can easily lose focus and then bang, you're right back again.
นะโอ้โห แหมโดน quick counter ไปก่อนครับผมลูกนี้ครับผมนะ แหมลูกบอลกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับผมนะยอมใจจริงๆครับผม โอ้โหเป็นพี่ก้องละเมอผมเหมือนจะมีกำลังใจเล่นมาแล้วผมนะเป็นจานเจผมยังไงต่อไปที่พี่ทินมู
Plays it forward.
ไปผมไปที่คนไหนผมต่อไปที่จานเจต่อไปที่ปีกซ้ายผมพี่พัดพี่แอผม
Try cutting inside here.
ยังไงผมยังไงพี่เร โอ้โหอย่าง
He's left his man.
ใจติดมาเป็นผมแต่เหมือนจะเพื่อนยังเติมผมเป็น พี่ก้องละเมอเปิดเข้ามาเป็นพี่สละ
Played into space out wide.
พักอก พักไม่อยู่ผมลูกนี้
Complaints about that challenge, robust but fair.
ถือว่าเติมว่าดีผมเป็นเซเจลคาโน่ผมเป็นกับเบนรามาครับผมนะโอ้โห เบนรามาผมนะซึ่งก็น่าจะซื้อตัวเหมือนเดิมผมน่าจะซื้อตัวมาจากทางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผมทางเบนรามานะครับ ยังไงเป็นดานิเอลผมไล่เพื่อนขึ้นไปเปิดงามๆครับผมไปชี้กับซ้ายโอลิเวอร์กินนะผมโมงไปผมเป็นพิสระแม่ยังได้บอลโนโนซิมเวที ไปผมคือไปที่พิเท
This defence is wary about opposition pace.
โยนงามๆไปที่พิ ทินมูต่อไปที่พี่ เอก ยังไงผม เป็นพิเทผมต่อไปที่พิสระผม
So they're just not getting too tight. Yeah, they know that if they
ไปที่พิทินมูอย่างนี้ยังไง
step up, their keeper could get
เป็นพิทินมู ผมหาจังหวะ
a whole lot busier.
ล็อก ขึ้นมา ไปที่จันเจยิงโอ้โหเฉียบคมอีกแล้วผมจานเจมาสเตอร์เกมเมอร์ผมโอ้โหยิงได้เฉียบคมเฉียบขาดจริงครับผมจานเจ โอ้โห เนี่ยผมนะโอ้โหท่ายิงสไนอีกแล้วผมจันเจนะ โอ้โห
Well, you know, thinking about that,
ต้องยอมจริงๆครับผม
they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
ลูกนี้ผมเล่น ตามน้ำอีกแล้วผมนะ แม่ ต้องข้างเซียนจริงๆครับผมใน
They really commit forward in numbers too.
เรื่องของเรื่องในการเปิดเข้ามา ตรงกลางเนี่ยนะผมเนี่ยผมล็อกหนึ่งครับผมจ่ายเข้ามายิงตามน้ำโอ้โห
It was all very well done.
แม่ลูกอย่างนี้ผมยิงได้เฉียบคมทุกคนจริงๆครับผมนะจังหวะอย่างนี้ผมจังหวะแบบล็อกหนึ่งครับผมจ่ายเข้ากลางมาผมโอ้โหลูกนี้เป็นลูกแบบว่าโอกาสเข้า 99% นะผมในโซนในทีมของ Nolsyln YT ผมนะโอ้โห กองหน้าแทบจะยิงได้ทุกคนจริงๆครับผมในมุมแบบนี้นะครับโอ้โห แหมผมแหม Brentford ดีใจไม่ถึง 30 นาทีนะฮะไม่
So the manager making the last of his changes.
ใช่ 30 นาทีนะครับ 5 นาทียังไม่ถึงนะครับโอ้โหแย่จริงๆครับผม Nolsyln YT ผมนะนำไปก่อน2-1ครับผมในครึ่งเวลา2นะครับ เป็น72นาทีครับผมเหลืออีกไม่กี่นาทีก็จะหมด เวลาครับผมนะ
Unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
ทางด้าน ของ
I'm not sure they can gather themselves.
Brentford ต้อง รีบเล่นนิดนึงครับผม เป็นด้านของมาเซนเดสครับผมมาคอนเดสไปที่โอ้เหมือนจะพลาดครับผมมันจะมีอาการเหนื่อยครับผมไปที่หมอเป้ครับผมดีดมา โอ้พี่ก้องละเมอผมมาตัดบอลให้ก่อนเป็นจานเจครับผม
Keep calm and carry on.
จาน เจครับผมนะยัง ไงหาจังหวะต่อไปที่พี่
That's the job in a nutshell now.
ทินมูผม พี่ทินมูผมยังไงต่อไปที่จานเจครับผมจานเจเป่าไปที่ปีกซ้ายพี่ที่พัดพี่แอร์ ผม
Into some space.
ซ้ายขึ้นมาอย่างนี้ผมยังไงพี่พัดพี่แอร์หาจังหวะ
He's got away.
จ่ายเข้ามา แม่ เพื่อนตามไม่ทันนะ
Manchester are looking to make this one safe.
ผมลูกนี้ครับ ผมนะ
They want to reduce the risk.
ก็ยังเป็นแด เนียลผมที่ยังจับบอลได้อยู่นะครับ โยนงามๆครับผมนะ ไปที่แม็กคอนเดสครับผมมงขึ้นไปครับผมไปที่มาเซโรสครับผมโอลิเวอร์กิน โอลิเวอร์กินไปที่มาซอนเนสครับผมอย่าง ไรผมพี่แมมเนส
Well played, he saw that coming.
โยนข้ามไปครับผมโอ้โห ตรงเป๊ะผมสวยงาม
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
เป็นพี่ดินมูผมยังไง ต่อไปที่พี่สละ พี่สละผมยังไงครับผมหาจังหวะต่อไปที่พี่เท่พี่เท่ไปที่พี่สละจังหวะนี้ผมจะทันไหมครับ
Aimed long and direct.
ยังจับได้อยู่ผมเป็นพี่สละโยนมาจันจิมงโอ้โหไม่ตรงครับผมลูกนี้นะโอ้โหมันจะโดนแบบฉลับหัวนิดนึงครับผมลูกนี้
To meet it! Oh, he's
นะ
completely wrong.
แหมถือว่าได้จริงๆครับผมนะพี่เท่ผมจ่ายได้น้ำหนักพอดีเป๊ะครับผมนะลูกนี้ ได้จังหวะได้รอนิดนึงครับผมโยงว่าจานเจได้เทคโหมครับผมนะแต่ไม่ตรงเกาะพนันเองครับผมนะ แหมน่าจะเนี่ยจะมีแหมเสียดายลูกนี้ไปก่อนว่าจานเจนะครับ แหมมีเวลาได้โหม่งก็ผมนะแต่เหมือนจะว่าอาการเหนื่อยก็มีแทรกมาตลอดนะผมนะจานเจ เป็นเดี๋ยวนี้ครับผมยังไงเปิดไป ไล่ไปครับผมเปิดงามๆผมไปที่โอลิวัตกินนะผม พิสระโอ้โหเทคโหม่งไม่ขึ้นทั้งคู่ครับผมนะน่าจะเป็นลูกทุ่มของ Nolsyln YT แบบอ๋อ
Gone out of play.
น่าจะเป็นฉลับหัวพี่อิสระครับผมลูกเมื่อกี้นะครับ โอลิวัตกินนะผมไปที่มาเซโดผมโอลิวัตกิน วัตกินไปที่มาเซโดผมมาเซโดพี่เท่ผมได้ไปก่อนนะผม แหมเคลียร์ไปก่อนนะผมลูกนี้เล่นเอาชัวร์ครับผมเพราะเนื่องจากจะหมดเวลาแล้วผมนะ
And he heaves it forward.
เป็นมาคาเดลผม ไปผมโอลิวัตกินหาจังหวะยังไงครับผมพี่นะ เล่นต้อง เล่นค่อยๆ
It'll be another throw.
สกัดไปครับผมนะ โอลิวัตกินนะผม วัตกินไปที่มาคาโดผมยังไงไอ้ ผมเคลียร์ไปผมพี่โอ้โหตรงตัวเป๊ะผมตรงนี้สวยงามครับ
Battles to win it back. Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue the situation.
ผมพี่เท่ ไปที่พี่ทินมูครับผม พี่ทินมูผมหาจังหวะวิ่งไป ก่อนนะผมนะ
It needs to be any time now, really.
วิ่งไปครับผมพี่ทินมูครับผมหาจังหวะต่อไปที่จันเจจันเจคือไปที่พี่โค้ชนายโค้ชนายครับผมนะยังไงโค้ชนายต่อไปที่พี่พัดพี่แอร์ผมยังไงพี่พัดพี่แอร์ผมยังไงหาจังหวะล็อกนิดนึงครับผมไปที่
Surely a shot. Swept in.
จะฉลับแต่ยังได้ผมแต่มันโอ้โหแม็กชาเลนนะผมนะยังได้บอลแล้วก็เป่าจบเวลาครับผมนะ แม่เป็นท่านของ
His time is up,
Nolsyln นะผมเปิดบ้านนะผมชนะท่านของ Brentford ก่อนนะผม2-1ครับผม
and there goes the whistle. What a match, what a comeback. That is how to respond to adversity.
แหม่กองหน้าที่ยิงทั้ง สองคนจริงๆครับผมนะโอ้โห
Truly deserving winners.
ถือว่าเป็น นักเตะสำรองที่ได้ลงมาทุกคนจริงครับผมแต่
Jim reflects on what we've seen.
ก็ทำเกมได้ค่อนข้างดีครับผมนะ แหมแต่เกมนี้
Manchester had a very simple tactic to implement, Peter, and they exposed their opposition with expanding.
ครับผมนะ Nolsyln YT ครับผม ทำเกมได้ดีจริงครับผมชนะไปก่อน 2-1 ครับผม ขึ้นมาเป็นอันดับที่8แล้วผม Nolsyln YT